ค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับหมอตู่-จักรรินทร์นะครับมาดูเคสขาปานนมที่ยาวๆเนาะเคสนี้ผ่านไป4 ปีแล้ว
4 ปีหมอคะอยากให้หมอยืนยันเนาะว่าเฮ้ยตัดหน้าอกไปทั้งแผลเล็กแผลยาวมันไม่ได้แบบมีเต้านมกลับคืนมาเนาะ
ให้ดูนิดนึง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกล้ามชัดเจนนะครับ
กล้ามเลือดอยู่นะ
เห็นครับ คนนี้ผิวย้วยนิดนึงเห็นไหมครับผิวค่อนข้างย้วยนะครับเพราะนะ
ค่ะ คนไข้หัวเราะ
ใช่
ค่ะ
ถ้าวันนี้มานี่มีแผลเป็นขึ้นนิดนึง
จ้ะ
เดี๋ยวมาฉีดยานิด
อันนี้คือแผลเป็นขึ้นแบบนี้หมอจัดการได้อยู่ไหมคะ
ได้อยู่ครั้งนี้ดีเลยครั้งนี้หายสนิทละไม่มี
ค่ะ ค่ะ หมอคะตัดหน้าอกแบบนี้จริงๆเลยใช่ไหมคะผ่าตัดผ่านไป4 ปีมันก็จะเรียบอย่างนี้สมมติว่าคนไข้
หมดก็คือหมดหมดก็คือหมดมันไม่ขึ้นอยู่แล้ว
หมดก็คือหมดเนาะ แล้วอันนี้มันป้องกันมะเร็งได้ 100% ไหมคะมะเร็งเต้านม
ไม่ร้อยแล้ว เราตัวเลขหนังสือประมาณ 95% แล้ว
95% เนาะค่ะหมอตู่คะถ้าสมมติคนไข้ท่านเนี้ยเขาอ้วนขึ้นมาอ้วนตุยเลยเป็น100 กิโลหน้าอกเขาจะเป็นยังไงจ๊ะ
ถ้าขึ้นทั้งตัวคือถ้าระยะ4 ปีแล้วอ้วนแล้ว
ขึ้นทั้งตัว
pattern มันปรับตัวแล้วเหมือนคนปกติแล้ว
แล้วแต่ว่ามันไม่ได้มีหน้าอกเป็นเต้านมนะ
ไม่ขึ้น
ก็คือเหมือนผู้ชายอ้วนอย่างนี้ไหมจ๊ะ
อาจจะไม่เหมือน
ไม่เหมือนด้วย
อาจจะดีกว่าอาจจะดี
อาจจะดีกว่ามันก็
อาจจะดี
จะไปพอกตรงบริเวณอื่นที่ไม่ใช่นมเนาะหมอเนาะ
ใช่ใช่ใช่เพราะผู้ชายอ้วนส่วนใหญ่มันมีตัวท่อมีอะไรอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้
ค่ะ
pattern ไม่เหมือนผู้ชายดี คือดีกว่าผู้ชายอ้วนแน่นอน
ขอให้หมอมาซูมที่บริเวณรอยแผลอีกนิดได้ไหมคะอันนี้คือ
อันนี้ข้างนี้หายดี
จบขั้นตอนก็คือ แผลเล็กผ่านปานมไร้ถุงระบายเลือดหัวนมเล็กจิ๋วเลย
ใช่
อันนี้คือหมอลดหมดแล้วนะ
อันนี้ไปเล่นกล้ามแล้วไป เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตัวเคสนี้ให้ตัวอย่างนะ
ดูอีกหัวเราะ
ไม่ดูตัวอย่างนั้นว่าคือของทานเนี่ยที่บอกกล้ามอยู่ตรงนี้เยอะ
ค่ะ จ้ะ
แล้ว pattern เวลาเราขยับกล้ามยกอ่ะมันจะไม่เหมือนผู้ชายไหมเดี๋ยวผมผู้ชายไหมกล้าม
ค่ะ
จะไล่หมดเลย
โชว์กล้ามตัวเองเลยเนาะ
กล้ามตัวเองเนี่ยมันจะไล่หมดเลยอันนี้เขาจะคุ้นเคยกับการใช้ตรงเนี้ยเวลาไปเล่นเนี่ยมันต้องใช้
ค่ะ
ตัวเทรนเนอร์เน้นนะไม่งั้นมันจะโตอย่างเงี้ย
เล่นเองไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะหมอ
มันคุ้นเคยเพราะงั้นมันจะโตอย่างเงี้ยมันจะโตตามฟังก์ชันเห็นไหมแทนที่มันจะไล่มาถึงเนี้ยครบมัดมันไม่ครบมัด
แล้วหมอแนะนำให้เล่นยังไงให้มันแบบเอ้ยกล้ามมันขึ้นแบบโตๆแบบผู้ชายอะจ๊ะ
มันต้องอาจจะต้องใช้คนช่วย train นิดนึงหรือไม่ก็ต้องถ้าไม่มีเทรนเนอร์ก็ต้องเปิด YouTube ดูดี
อาจจะต้องพึ่งพาเทรนเนอร์นิดนึงใช่ไหมคะ ดู หรือหาใน TikTok อะไรก็น่าจะมีนะ
ใช่เพราะ ว่าถ้าเราใช้ความคุ้นเคยของเรามันจะเป็นแบบเนี้ย
อ่า
มันไล่แล้วมันไล่แล้วมันไม่ครบ
มันจะป่องมาตรงแบบเหมือนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มันต้องเล่น lower part ขึ้นมาด้วยเพราะนั้นบางทีถ้าเราไปเล่นเองเนี่ยยกเนี่ย
ค่ะ
แรงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเยอะมันก็จะไปออกจากตรงเนี้ยแล้วไอ้ข้างล่างมันก็ไม่ขยับสุดท้ายมันก็คือไปโตเนี่ย
อ่า
โตเนี้ย เพราะ ใช่ใช่เนี่ยลองคอยดูบางคนว่าเฮ้ยทำไมตัดแล้วมันตุยๆเหมือน
พี่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้สวยกว่านี้
ใหญ่ใช่ไหม พอไปคุ้นเคยเสร็จปุ๊บ
แล้วห่างหายไป
เนี่ยเวลาตัดไปมันทำไมมีเต้านมเหลืออยู่
ค่ะ
รักแร้ไม่ได้ดูดหรือเปล่านะเขาเองจะให้เห็นชัดมันเห็นชัดเลย
จ้ะ
เพราะนั้นถ้าไป train กล้ามเนื้อใหม่แล้วเล่นให้มันถูกต้องมันก็จะไล่
หมอแอบบูลลี่
ขอบมา ไม่เป็นกับทุกคนหลายคนสงสัยว่าทำไมผมตัดแล้วเฮ้ยมันเหลือตรงเนี้ยนะเหลือเป็นเต้าๆที่ให้ดูอาจจะให้ดูนี้นะเวลาเราบีบเห็นไหมมันจะไม่เหลือไขมันเลยเนี่ยเนื้อบางแค่นี้เลย
อืม เนื้อเขาเลยนะ
กล้ามเนื้อล้วนๆเนี่ยที่ไม่มีไขมันเลยเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
เพราะนั้นหลายคนมาดูรูปแล้วก็
เฮ้ยทำไม
เอ้ยทำไมทำแล้วมันเหลือเป็นก้อนๆนี้
ตรงรักแร้อะไรเงี้ยเนาะแต่ก็คือขออนุญาตสรุปเนาะเต้านมตัดออกหมดแล้วหมดเลยแบนแล้วแบนเลยไม่มีโตกลับมาสำหรับเคสของหมอตู่ทุกเคสเนาะแล้วก็หัวนมก็เล็กจิ๋วแบบนี้เลยนะคะสนใจปรึกษาหมอตู่ที่
ใช่ใช่ ใช่ เออ ใช่ ชั้น4 เปเวนะครับ
โรงพยาบาลปรีเวชชั้น4 นะคะอยู่ตึกหลักตึกเดียวเนาะจ้ะ
จันทร์ถึงเสาร์ ใช่ แต่นี่ก็อีกอย่างแต่บางคนเนี่ยมันก็เป็นไขมันตรงนี้ที่เขาไม่ได้ดูดออกนะ
อ๋อไม่ใช่เคสเรา
มันมีหลายแบบใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อตรงหาไม่มี
ใช่
ค่ะเส้นเลือดไม่มี
เอองั้นนึกออกไหมมันมีหลายแบบมีอย่างเงี้ยก็ดีแต่ในเคสผมที่ให้ดูรับรองก็หมดแน่นอนเพราะนั้นเคสผมที่มันปวดอย่างเงี้ยผมบอกเลยมันเป็นกล้ามเนื้อที่
จ้ะ จ้ะ เป็นกรามผิดท่านิดนึง
ใช่ที่มีสเต็ปอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลามีนมกล้ามเนื้อมันจะขยับจากช่วงบน
ได้จ้ะหมอจ้ะไว้หมอค่อยมาพูดสาระดีๆให้คนไข้ฟังนะ
อืม ครับ
จ้ะขอบคุณจ้า